นี่กำลังเย่อปลา20 โล โดยสุเมธ คนหล่อของเรานะครับ โอ้โหเยอะใหญ่เลยครับเยอะใหญ่โอ้โหดูปลาวันนี้ ยังหาตัวปลาไม่เจอเลยครับ อ้าวเห็นขึ้นน้ำแล้ว
เขาคุยกัน
เราต้องมาดูหน้าคนเยอะหน่อยโอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสครับยิ้มแย้มแจ่มใส โอ้โหปลากินยิ้มใหญ่เลยอ่ะอัดแบบโอ้โหกระชากลากเลื้อยเลยครับ
มีเบ็ดดีครับ มีเวลด้วย
บอกว่าใช้เบ็ดดีนีเวล
แต่อย่าดูตัวปลาเลยดูถึง10
นะโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับโอ้โห คาบขวดนมมาด้วยครับ
ไซส์ครับไซส์
เดี๋ยวเพิ่งปลดครับยกขึ้นมาโชว์หน่อยครับยกขึ้นมาโชว์หน่อย โอ้โห เงยหน้าหน่อยครับโอ้โหเท่จังเลยครับ ปลาประมาณ3.5 โลครับ
ปลาไซส์ด้วย
ปลาไซด้วยวันนี้